สวัสดีครับ รถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีครับผม มื้อนี้นะครับ สิมาเฮ็ด คลิปรีวิว นะครับ เรื่อง ดอกลำโพงของรถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีนะครับ พอดี มีคนฝากถามมานะครับ ว่า รถแห่ท๊อปมิวสิคดอกลำโพงขาดจักเทื่อบ่ นะครับ ผมสิเว้าให้ฟังเลยครับ เรื่องดอกลำโพงขาดนี่เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติของวงการเครื่องเสียง นะครับ รถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีนะครับ ระบบเสียงช้างออดิโอซิสเต็มชอช้างชัยภูมินะครับ เฮ็ดมาจากอาจารย์ชอช้างมาแล้วเป็นเวลา 4 ปีนะครับ ซึ่งมีดอกลำโพงเบสกลางแหลมนะครับ เบส 32 ดอกนะครับ หน้า 20 หลัง 12 นะครับ เสียงกลางด้านหน้า 24 ดอกนะครับ เสียงกลางด้านหลัง 12 ดอกนะครับ เสียงแหลมด้านหน้า 18 ดอกนะครับ เสียงแหลมด้านหลัง 12 ดอกนะครับ มันที่นี่ที่มาเว้าเรื่องดอกลำโพง ดอกลำโพงนะครับ ในเวลา 4 ปีนะครับ ดอกชุดนี้ ดอกลำโพง 4 ปีนะครับ ดอกลำโพงด้านหลัง 12 ดอก ยังไม่เคยขาดแม้แต่ดอกเดียวนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ดอกลำโพง เสียงเบส ด้านหลัง 12 ดอก ในเวลา 4 ปียังไม่เคยขาดแม้แต่ดอกเดียวนะครับ ส่วนดอกลำโพงเบสหน้า มี 20 ดอกนะครับ ในเวลา 4 ปีที่ผ่านมา เมื่อคืนนี่ผมนอนนั่งไล่เบิ่งแล้วนะครับ นอนไล่เบิ่งแล้ว นั่งคิดไล่เบิ่งแล้วเมื่อคืนนี่ ผ่านมา 4 ปีด้านหน้ามี 20 ดอก เคยขาดอยู่ เคยขาด 16 ดอกครับ เคยขาด 16 ดอกในเวลา 4 ปีนะครับ ในเวลา 4 ปี ในเวลา 4 ปีนี้ด้านหน้าเคยขาด 16 ดอก ตกปีละ 4 ดอก เฉลี่ยคือตกปีละ 4 ดอกนะครับ ปีละ 4 ดอก ดอกด้านหน้าที่เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนมากมันบ่ได้ขาดหรอกครับ มันคล้ายๆว่า กระดาษมันแตกจั่งซี้ไหมครับ กระดาษมันแตกจั่งซี้ไหมครับ มันอาจจะ เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะครับ กาวดอกหมวกหลุดอิหยังจั่งซี้นะครับ ส่วนมากจะบ่ค่อยไหม้บ่ค่อยขาดนะครับ ดอกลำโพง ส่วนดอกเสียงกลาง เสียงแหลมนี่ บ่ค่อยขาดนะครับ เสียงกลางนี่ยิ่งบ่ค่อยขาดเลย เพราะว่าส่วนมากจะมีแค่หมวกหลุดกาวเสื่อมสภาพตามระยะเวลา เสียงแหลมนี่ผมเช็คตลอดนะครับ ปีหนึ่งบ่เกิน 2 ดอกนะครับ เสียงแหลม นะครับ เสียงแหลมรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ทน ว่าง่ายทนตีนทนมือครับ เสียงแหลม ขาดยากครับแหลมชุดนี้ แหลมหน้า 18 ดอก แหลมหลัง 12 ดอกนี่ครับ ขาดยากอีหลีนะครับ ครับก็ได้มาเฮ็ดคลิปรีวิวเรื่องดอกลำโพงให้ พี่น้อง FC กับสำหรับผู้เพิ่นถามมานะครับ มีคนถามมานะครับ ครับส่วน ดอกลำโพงนะครับ ส่วนดอกลำโพงไวเก็ตแม่เหล็ก2ชั้นนะครับ ตอนนี้ใกล้สิแล้วแล้วเด้อครับเด้อใกล้สิแล้วแล้ว ผมสิเปลี่ยนดอกใหม่นะครับ32ดอก หน้า20หลัง12นะครับ เป็น ไวเก็ต.2แม่เหล็ก2ชั้น ดอกช้างออดิโอซิสเต็ม นะครับ สิเปลี่ยนใหม่ทั้งบัดเปลี่ยนใหม่หมดลำ32ดอกนะครับ เป็นเงินเกือบ เหลืออยู่หน่อยๆฮอดเครื่องล้านครับ เปลี่ยนดอกลำโพงรอบนี้ครับ นะครับ400,000กว่าครับเกือบ500,000ครับ นะครับ เปลี่ยนดอกลำโพงใหม่รอบนี้นะครับ ครับเร็วๆนี้ได้เห็นกันแน่นอนครับ เบื้องต้น โทรไปเล่นนำอาจารย์ด้วยครับมื้อหนึ่งนั่น ใกล้แล้วแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า ใกล้แล้วแล้วใกล้แล้วแล้วนะครับ อาจสิภายในเร็วๆเดือนภายในเดือนนี้นะครับ ส่วนดอกลำโพงใหม่นะครับ เราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีครับมาเว้าเรื่องดอกลำโพง สู่พี่น้องฟังสู่คนที่ ถามและสงสัย ฟังนะครับ ขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องของการ เฮ็ด sound มือ mix นะครับ พวกผมนะครับ ผมนี่ เป็นมือ mix เป็นมือ mix เองนะครับแล้วก็ มีอีกคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นมือ mix ก็คืออัน นะครับ อันเป็นมือ mix คนปัจจุบันนะครับ เป็นมือ mix คนปัจจุบันก็เฮ็ดไปนำกันกับผมนี่แหละนะครับ ก็ฟังซอยกันเบิ่งฟังซอยกันเฮ็ดไปนำกันนี่แหละ แต่ว่าส่วนมากน่ะพวกผมน่ะ จะบ่ค่อยไปแก้ไขอิหยังนะครับ เพราะว่าอาจารย์ช้างเลาได้เฮ็ดไว้ให้เบิดแล้ว และแกได้ทำให้เป็นพื้นฐาน แกเฮ็ดเป็นพื้นฐานไว้ให้เบิดซุคันครับ รถแห่คันใดก็ช่าง ทำให้ทุกคันนะครับ ที่เป็นช้างออดิโอนะครับ เพิ่นเฮ็ด sound ไว้ให้เบิดทุกคันนะครับ ส่วน มีการปรับแต่งนิดหน่อย ให้ตามกับหน้างาน เช่น อาจจะเปลี่ยน snare ใหม่ เปลี่ยนกลอง เปลี่ยนหยังใหม่แหน่นิดหน่อยจั่งซี้นะครับ อาจจะเปลี่ยนเครื่องดนตรีใหม่จั่งซี้นะครับ เปลี่ยนเครื่องดนตรีใหม่จั่งซี้ อาจจะมีการ ปรับแต่งนิดหน่อยตามหน้างานเพื่อให้เกิดความเหมาะสมในการทำงานแต่ละพื้นที่แต่ละหม้องจั่งซี้นะครับ ก็มีการปรับแต่งนิดหน่อย แต่พื้นฐาน basic ก็คือเป็นพื้นฐานเดิมที่อาจารย์ชอช้างเคยเฮ็ดไว้ให้นะครับ ครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับ ก็ รถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีนะครับ ช่วงนี้ก็ ออกงานเกือบทุกมื้อแล้วครับมื้อนี้แต่มื้อนี้ว่างนะครับ ก็เลยได้ถือโอกาสดีมาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง นะครับจั่งใดก็ ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ตอนนี้ก็ ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ ได้มา เชื่อมกันกับรถแห่ท๊อปมิวสิคนะครับ รับงานไปนำกัน ดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ ราชินีหมอลำหนึ่งเดียวในภาคอีสานนะครับได้มาเชื่อมกันกับรถแห่ท๊อปมิวสิคนะครับก็ฝากติดตามผลงานเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็รับงานมาเรื่อยๆนะครับ กับดอกเหมย กับหมอลำดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขนะครับ ฝาก FC ติดตามนะครับ ฝาก FC ผลงาน ฝากติดตามผลงานนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ก็สิ ช่วงนี้กำลังจะวางแผนในการที่จะเฮ็ดคลิปนะครับไลฟ์สดนะครับอิหยังต่างๆพยายามเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งให้ได้หลายที่สุดนะครับ ครับก็ขอขอบคุณผู้ติดตามรถแห่ท๊อปมิวสิคนะครับขอบคุณเจ้าภาพที่เคยจ้างงานไว้เจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่นะครับ ที่เคยจ้างงานไว้นะครับ รถแห่เฮานะครับ พัฒนาต่อเนื่องแน่นอนนะครับ <coughs> ปีหน้าเข้าพรรษาหน้านะครับ ได้เห็นแน่นอนครับท้ายหมุนนะครับ ได้เห็นแน่นอนครับท้ายหมุนเวลาจอดเล่นนะครับ ช่วงนี้เวลาเฮ็ดคงจะบ่พอนะครับ เพราะว่าก็งานก็พอมีอยู่นะครับ งานก็พอมีอยู่คันสิปลีกเวลาไปเฮ็ดรถก็สิบ่พอดอกครับ เพราะว่างานก็มีเกือบทุกมื้อนะครับ มีเกือบทุกมื้อ แต่อาจสิบ่ซุมื้อนะครับ แต่ว่างานเราก็หลายอยู่นะครับ งานเราก็มีหลายอยู่ พอได้ออกบ้านนำเพิ่นอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามรถแห่ท๊อปมิวสิคนะครับ ทางช่อง YouTube อะช่อง YouTube T Studio นะครับ ฝากติดตามผลงานนะครับ ทางช่อง YouTube T Studio หรือ Facebook รถแห่ท๊อปมิวสิคอุดรธานีนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ